สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride and Reel แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่ครบเครื่องที่สุดในโลกออนไลน์ ที่นี่เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับนวัตกรรมใหม่ๆ ดีไซน์ล้ำๆและการขับขี่ที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่น่าจดจำ วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่พิเศษมากๆ เพราะเราจะพาไปทำความรู้จักกับรถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้าที่ถูกจับตามองทั้งในไทยและต่างประเทศ นั่นก็คือ Toyota Mini Fortuner SUV 2026 รุ่นที่หลายคนรอคอย ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าชื่อ Fortuner เป็นหนึ่งในชื่อที่อยู่คู่กับวงการรถยนต์เมืองไทยมานาน เพราะขึ้นชื่อในเรื่องความทนทาน ความแข็งแกร่งและภาพลักษณ์ที่ดูหรูหราพร้อมลุยในทุกเส้นทาง แต่คราวนี้โตโยต้าตัดสินใจย่อไซส์ลงให้กลายเป็นเวอร์ชัน Mini Fortuner ซึ่งยังคงความบึกบึนและความเป็น SUV แท้เอาไว้แต่เพิ่มความคล่องตัวความประหยัดและราคาที่จับต้องได้ง่ายขึ้นเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่อยากได้ทั้งสไตล์และความสามารถในคันเดียว เมื่อได้เห็นการออกแบบภายนอกของ Toyota Mini Fortuner 2026 ครั้งแรกหลายคนคงร้องว้าวทันทีเพราะดีไซน์ใหม่ถูกยกระดับให้มีความทันสมัยแบบเฉียบคมมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายใหม่ที่ผสมผสานความสปอร์ตกับความหรูอย่างลงตัว ไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน และยังมี Daytime Running Light ที่ดีไซน์เป็นเส้นเรียวยาวช่วยเพิ่มเอกลักษณ์ให้รถดูโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้มีความโค้งมนผสมกับเหลี่ยมสันอย่างพอดีทำให้ภาพรวมดูทั้งแข็งแรงและทันสมัย มิติของตัวรถถูกปรับให้เล็กกว่ารุ่น Fortuner ปกติเล็กน้อย แต่ยังคงความโอ่อ่าในสไตล์ SUV ไว้ได้ครบถ้วนโดยมีความยาวประมาณ 4.6 เมตร ความกว้าง 1.85 เมตร และความสูง 1.75 เมตร เรียกได้ว่าขนาดกำลังพอดีสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถครอบครัว แต่ไม่อยากได้คันใหญ่จนเกินไป การยกสูงใต้ท้องรถยังคงให้สมรรถนะการลุยได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือนอกเมือง มาดูด้านท้ายกันบ้างครับ Toyota Mini Fortuner 2026 ออกแบบไฟท้ายเลดแบบเส้นแนวนอนที่ดูโมเดิร์นและเชื่อมโยงกับความเป็นรถครอบครัวที่ล้ำสมัย กันชนท้ายออกแบบให้มีดีไซน์หนาแน่นและเสริมด้วยแผ่นกันกระแทกสีเงิน ดูทั้งสปอร์ตและพร้อมใช้งานจริง เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกแรกคือความพรีเมียม โตโยต้าให้วัสดุที่คุณภาพสูงขึ้น ใช้โทนสีภายในที่ทันสมัยพร้อมเสริมด้วยเส้นสายตกแต่งแบบเมทัลลิกที่ช่วยเพิ่มความหรู เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้โอบรับสรีระและนั่งสบายแม้ในการเดินทางไกล รุ่นนี้รองรับผู้โดยสารได้ 5 ที่นั่งแบบเต็มๆ และยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างพอสมควร เหมาะทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว ด้านเทคโนโลยีในห้องโดยสาร Toyota Mini Fortuner 2026 มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วแถมยังมาพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่แม่นยำ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับธีมการแสดงผลได้ตามใจชอบ ระบบเสียงจากลำโพงคุณภาพสูงช่วยให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิง ด้านสมรรถนะการขับขี่โตโยต้าจัดเต็มกับเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดใหม่ ขนาด 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า 190 แรงม้า ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ถูกพัฒนาให้ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล การประหยัดน้ำมันถือว่าเป็นจุดเด่น เพราะอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าทั้งแรงและทั้งประหยัดในเวลาเดียวกัน สำหรับระบบขับเคลื่อน Mini Fortuner มีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ ซึ่งในรุ่น 4WD จะมาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลาย เช่น Normal Eco Sport และ Off-Road เพื่อให้ตอบโจทย์ทุกสภาพถนนไม่ว่าคุณจะขับในเมืองที่รถติด หรือออกไปลุยทางฝุ่นทางโคลน ก็มั่นใจได้ว่ารถคันนี้พร้อมรับมือ โตโยต้าไม่ได้ลืมเรื่องความปลอดภัย เพราะ Mini Fortuner 2026 มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่อัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์ล้ำๆ เช่นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย เรื่องราคาก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่หลายคนอยากรู้ Toyota Mini Fortuner 2026 ถูกคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในไทยด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 1.2 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมาก เพราะได้ทั้งความหรูหราสมรรถนะและเทคโนโลยีในราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน สรุปแล้ว Toyota Mini Fortuner SUV 2026 เป็นรถที่ผสมผสานความเป็น Fortuner ดั้งเดิมเข้ากับความคล่องตัวของ SUV ขนาดกลางได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่ดูดุดันและทันสมัย ห้องโดยสารที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่แรงและประหยัดรวมถึงความปลอดภัยที่จัดเต็มเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับคนที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ในปี 2026 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการรีวิวแบบละเอียดและเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride&Reel ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรถใหม่ๆอีกมากมายที่จะมารีวิวให้ทุกคนได้รู้ก่อนใคร สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ